สวัสดีครับกับผมนายกู้เกียรติวงศ์กระพันธ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ท่านที่เคารพครับวันที่1มิถุนายนของทุกปีนะครับ ทางองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO เนี่ย ได้กำหนดให้เป็นวันดื่มนมโลกหรือ World Milk Day ทั้งนี้เพื่อให้ประเทศและองค์การต่างๆ ทั่วโลกนะครับให้ความสำคัญ และร่วมกันจัดกิจกรรมรณรงค์ดื่มนม โดยในปีนี้ได้กำหนดคำขวัญไว้ว่า สร้างความสุข เสริมภูมิคุ้มกัน ดื่มนมทุกวัน ดื่มได้ทุกวัย บริโภคนมได้หลากหลายเมนูครับ ผมเองจึงขอเชิญชวนนะครับ เชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันดูแลสุขภาพของตนเอง และลูกหลานคนที่เรารัก ด้วยการหันมาดื่มนม หรือบริโภคผลิตภัณฑ์จากนม ให้มากที่สุดครับสำหรับบุตรหรือทารกที่เกิดใหม่ ควรได้รับการดื่มนมจากแม่ ต่อเนื่องมากและนานพอสมควรอย่างน้อยสัก1 ปีครับ ทั้งนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทาน ให้กับเด็กและเยาวชน และสร้างสุขภาพที่ดีสมบูรณ์แข็งแรงให้กับอนาคตของประเทศชาติครับ อร่อยครับท่านครับ